เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate 7เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมเอาล่ะวันนี้เนี่ยคือว่าผมเนี่ยได้ไปพบเจอ map หนึ่งของคนไทยเว้ยที่ติด popular ด้วยในตอนนี้คือแบบมาแรงแซงทางโค้งมากๆเลยซึ่งมันชื่อว่า map Two Piece เกมเหลี่ยมๆแน่นอนครับคนไทยทำนะครับผมแล้วก็ดูปกเลยครับดูปกเกมโคตร epic ฮะสุดยอดไปเลยนะคนไทยทำแล้วก็แม่งเฟี้ยวเว้ยแล้วแม่งปั่นจะจัดเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะลองเข้าเกมไปเล่นดูนะโอเคก่อนอื่นเลยกดไลค์ให้ map เลยครับผมกดติดดาวให้ด้วยและแอดมินถ้าเข้ามาดูคลิปนี้หยุดกันเลยนะทักผมมาแล้วเอาของให้ผมด้วย <laughs> พูดเล่นนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะลองไปเล่นดูนะก็มีไอเทมอะไรมาด้วยก็ไม่รู้อะ New Boss เลยคือผมไม่ได้เล่นไงนะครับผมก็มียูทูบเบอร์ของไทยเนี่ยทำกันเยอะมากๆซึ่งวันนี้เนี่ยผมคนหนึ่งก็มาทำด้วยนะฮะโอเคปะเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการไปเริ่มเกมแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ and กดติดตามกันด้วยขอคนละไลค์และคนละแชร์และคนละติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเกมกันดีกว่านะครับ Open Roblox โอเค Let's go ไปดูกันเลยครับผมโอเคก่อนอื่นเลยนะครับขอทำการเปโยรูไปก่อนละกันนะครับผมตอนแรกจะมีเด็กให้ผมนะแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ให้แล้วเพราะว่าผมซื้อหมดแล้วนะฮาคีซื้อหมดเลยทุกอย่างโอเคนะครับผมทำการซื้อหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเราเข้าเกมกันดีกว่านะครับโอเคตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนดูครับนี่เลยนะครับผม map Two Piece โคตรเท่และโคตรจ้าบสไตล์ของคนไทยนะจ๊ะแต่ผมบอกเลยว่า gameplay ค่อนข้างที่จะสไตล์เนี่ยแบบไทยๆเนาะไอ้กันตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องกันนะนี่เลยโยรูของผมเอง
ใช่ ว้าว
ไอ้กันมึงดูดิโยรูของพี่โคตรเท่เลยแต่เอาจริงๆเนี่ยนะครับผมก็คือโยรูเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนหาโยรูนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะดูก็อย่าลืมทำการกดไลค์คลิปนี้และคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะทำการมา
มีโยรูวิส
รีวิว map แล้วก็จะลองสุ่มผลปีศาจกันแล้วกันเนาะ โอเคไหม
ใช่
มาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะทำการมาสุ่มผลปีศาจเพื่อที่จะกินผลปีศาจแล้วมาฟาร์มนะโอเคผมเมื่อกี้เนี่ยผมซื้อฮาคิมาด้วยนะก็เป็นอันนี้นะไอ้กันมึงเป่าไม้ไม่หยุดเลยอะโอ้โหบะหำน้อย
โอเค
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะอันนี้คือฮาคิอะไรอ่ะกดตัวอะไรอ่ะ การเปิดฮาคิกดตัวอะไรอ่ะ
อืมพี่ลองกด ทั้งหมดในคีย์บอร์ดเลยพี่เผื่อมันมี
โอ้โห คืออะไรวะน่ะเฮ้ยกูกดทั้งหมดเลยอ๋อนี่ไงนี่ไงเอ้ยกันก็เอาฮาคิราชันเหรอ
คีราชัน
ขอฟันหน่อยโอเค damage 100โอเคกูตีไม่เข้าเลยเหรอ
ใช่ผมเวลตันแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลย
จากเมื่อวานเวล 87มาเวล 5,000 ตัน
แล้วกระโดดขึ้นไปยังไงกระโดดยังไงอะอยากกระโดดสูงๆยังไงอะ
พี่ต้องมันต้องหาฮาคีบุ๊กพี่
อ๋อโอเคไม่เป็นไรครับป้าเดี๋ยวเราทำการไปสุ่มผลปีศาจเนาะแต่ลืมเปิดตัวเลยนี่หว่าเปิดคลิปตอนนี้ทันไหมวะเนี่ยโอเคนะครับผมก็วันนี้นี่อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับผม KINGNONKD in the best in the world เหมือนเดิมนะครับผมในวันนี้ก็บอกไปแล้วนี่หว่าป่ะอย่างนั้นเราไปก่อนไหนดีกันฮะ
เดี๋ยวงั้น เดี๋ยวผมจะให้พี่อ้นกินผลสายฟ้าละกัน
มาไหนไหนไหนเอามาดิเอามาดิเอามาดิขอมั่มหน่อย
ได้เดี๋ยวผมไปเอาแบบอยู่เกาะลอยฟ้าเดี๋ยวผมกำลังไปเอา
โอเคครับโอเค นั่นไงมันกำลังไปเอาเฮ้ยแต่บอกเลยว่า gameplay ค่อนข้างที่จะสวยงาม map สวยเลยแหละนะครับผมสไตล์คนไทยแล้วกันเนาะ คือแบบ
ใช่ใช่คนไทย
คือแบบมันเฟี้ยวจริงนะครับผมแล้วคนเล่นค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วผมอยากขึ้นไปเมื่อไหร่กูจะขึ้นได้วะเนี่ยตัวกูเล็กมากขอฆ่าตัวตายแป๊บ มาคนดูครับเดี๋ยวผมทำการรับ quest ก่อนเลยดีกว่านะฮะขอฟาร์มแป๊บเดียวนะผมจะลองเล่น gameplay มาดูนะฮะถ้าเกิดว่ามันสนุกยังไงเดี๋ยวผมอาจจะมาเล่นต่อได้นะฮะ เฮ้ยแล้วกูดูเวลโอเวลผมศูนย์อยู่ นะฮะนี่ก็ bandit นะตัวกระจอกกระจอกเลย กระจอกกระจอกแต่ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะเนี่ย แต่ผมแม่ง โอเคหนึ่งเวลเรารับได้ละเฮ้ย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 มันแรงนะคนดูมันแรงนะ คิดว่าไม่แรงโอ้ผลสายฟ้างั้นเหรอขอแคปหนึ่งทีได้ไหมขออยู่เฉยๆ โอเคมาเอามาให้พี่เลยกันแต่ว่าแมปนี้มันเฟี้ยวตรงที่เฮ้ยฮาคิบุกเหรอ ว้าวขอไฮหน่อย
ไม่ไม่ไม่พี่มันคือแบ็คเล็กขาดำ
เอาใช่เหรอโอเค
อ่ะ ใช่ผม skill ผมเตือนไว้เลยคือ
กดแล้ว
skill F ของผลสายฟ้านี่ถ้าคนที่ใช้อันตรายมากเลยก็คือมันจะบางทีมัน bug อยู่มันจะทะลุนอก map แต่ skill ที่ผมแนะนำคือ
อ่ะ
X กับ C ดีสุด
X กับ C เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง
ใช่
โอ้โหนี่
X นี่ skill กว้างมาก cooldown เร็วด้วยพี่
คือ ฟังก่อนนะโอ้โหโอ้โห กูเข้าแมปปุ๊บกูเทพขนาดนี้เลยเหรอวะ แล้วผลสายฟ้านี่เป็นผลที่ดีสุดยังหรือจะว่ายัง
เป็นผลที่ เขาบอกว่าช่วงเนี้ยคือผลโอเปะดีสุดแต่ว่าผลโอเปะแต่ว่าผมไม่ค่อยใช้ผลโอเปะผมใช้ผลสายฟ้าฟาร์มแล้วตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นผลกุละแล้ว
อ๋อ โอ้โหสุดยอดไปเลยว่ะแต่แบบแมปค่อนข้างจะเฟี้ยวเนาะแล้วก็
ใช่
มันเล่นง่ายๆนะครับผมสไตล์คนไทยนั่นแหละนะครับผมแนะนำเลย skill ดาบ
ผมแนะนำ
skill ดาบโยรูกดตัวอะไรอ่ะ
กดตัว E พี่
ตัว E ใช่ไหมโอเค
ใช่ มันจะมีถ้าโยรุฟรีจะมีสอง skill แต่อันนี้โยรุเติมมีหนึ่ง skill แล้วก็ โยรุมันจะมีโยรุ V2 ต้องฆ่าบอสที่โหดมากเพราะว่าผมตียังไม่เข้าเลย
อ่า คือเอาง่ายๆคือว่าเกมนี้มันเล่นแบบ easy มากๆใช่ไหม คือง่ายมากๆนะก็คือแบบว่าสไตล์เหมือนกับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
map อะไรนะ map นะการที่มันเป็นตัวปูอ่ะตัวปูอ่ะ ที่มันเป็นโปรไฟล์ปูอ่ะเกมอะไรนะ
โปรไฟล์อืม
วันพีชเลยนะวันพีช Legendary ใช่ไหม
วัน
เออ
ใช่วันพี่ Legendary
แต่ ผมคิดว่าอันเนี้ยมันจะภาพมันจะดูดีกว่า Legendary นะครับผมนี่ โอเคป่ะเดี๋ยวเราทำการไปสุ่มผลปีศาจกันดีกว่าไอการเป็นคนสุ่มนะการมีตังค์เท่าไหร่นะ
ผมมีตัง3,000 ล้าน
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปทำการไปสุ่มผลกันดีกว่านะคนดูแล้วตรงไหนอะ สุ่มตรงไหน
งั้นมันสุ่มมันจะมีอยู่สามระดับ ระดับหนึ่งคือ100,000ระดับสองคือ Legendary 1 ล้าน ระดับสามคือ6,000 ruby จะมีพวกมันจะอยู่ในระดับคือจะได้ผล god
เออก็นั่นแหละกูจะเอาอะไร ruby มี ruby เท่าไหร่
280,000
เรามันต้องการเท่าไหร่นะ
6,000
โอเคปะลุย ลุยกันดีกว่านะฮะ
ไปเลย
ขับเรือไปเลยนะจ๊ะเป็นไงเข้ามาปุ๊บก็ epic แบบโหดมากก็ได้นะผมเนี่ยตัวผมเนี่ยคือแบบมีเด็กรองรับไปหมดละโอเคเดี๋ยวเราทำการไปสุ่มผลตรงเกาะอะไรเกาะลอยฟ้าเหรอ
ไม่ไม่ไม่พี่เห็นเกาะด้านหน้าไหมพี่มันจะเป็นเกาะใหญ่ๆ
อ๋อโอเคเกาะใหญ่ๆโอเค จัดไปเลยครับผมอยากมี
เกาะอันนั้นแหละคือเกาะที่ผม AFK ไว้เมื่อคืน
ได้แต่กูอยากได้แบบว่า ตัวเองแบบอยู่ในแมปนี้มากๆเลยแบบเป็น NPC อะไรประมาณเนี้ยแอดมินก็ถ้าเกิดว่าเอาตัวผมไปอยู่ได้ก็ได้นะครับ โอเคอะไรอ่ะ
ว้าวสมุดสมุดสมุด
สมุดอะไร
ดูก่อน เซเบอร์
เซ
ดาบแชงคูดพี่
ขอ ขอได้ไหม เออ
โอเคเอาผมไม่เอาแล้ว
โอเค
แต่โยรุพี่ไม่หายนะโยรุพี่ไม่หาย
โอเค โอเคนี่ไงเอ้ยโยรูกูหายไปโอเคนี่ saber ว้าวว้าวเพิ่งเข้ามาก็ว้าวเลยว่ะโหดเลยว่ะนี่ไงนี่ไงหน้ากันตรงไหนอะโอเคลุยเลย
ตามผมมา
ทำไมกูรู้สึกมึงแบบมึงก๊อตกูโดดกดขึ้นได้ไหมโอเคได้ มาลุยเลยครับผมคนดูครับอย่าลืมกดไลค์นะแอดมินครับถ้าเกิดว่าให้โยรู V2 ผมก็ได้ กูจะขึ้นได้ โอเคแต่แม่งเกมแม่งดีว่ะสไตล์คนไทยนะคือแบบเฟี้ยวจัดจัด
อ่ะมาปักกัวกันเถอะเอา
ปากกัวนี่ไงพี่เทพพี่เทพปากกัวรู้ไหมรู้ไหมน้องนี่ไงขึ้นมา
โอ้โหอย่างเทพเลยนี่
ฟุบฟับฟุบฟับ แต่ว่าผมจะขึ้นรูปให้แล้วกันนะครับสำหรับโยรูฟรีเนาะนี่เลยนะครับโยรูฟรีนี่ก็จะคือแบบว่าจะเกิดตามกี่เกาะนะกัน
มันจะมีจำพวกเกาะเริ่มต้นแล้วก็เกาะทะเลทรายแล้วก็เกาะลิงแล้วก็เกาะบอส อีกเกาะหนึ่ง
ใช่นะครับอันนี้คือว่าจะบอกคร่าวๆเฉยๆนะก็นั่นแหละนะครับผมพวกนี้ก็คือแบบ
นี่ผมมาแล้ว
จะได้เป็นคล้ายๆลูกแก้วนะกลมๆสีเขียวๆนะฮะเฮ้ยอะไรอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย
ลูกแก้วกระสือพี่
โอเคมาไหนการสุ่มดิ
มา3 2 1
เอาเลยเลยสุ่มมาสุ่มมาสุ่มมา
พี่เมื่อกี้ที่พี่โดนผลไฟมันมาอีกแล้ว
เอาดิเอาดิ เฮ้ยผลไฟเหรอดีไหม
ใช่ ก็ใช้ได้แต่ว่าผมแนะนำให้ผลสายฟ้าแล้วก็เอาอีกไหมเอาอีกไหม
เอาสักประมาณอันนี้คือสุ่มระดับอะไร
ก๊อต
ก๊อตเลยเหรอ
เทพเจ้า
โอ้โหเอาอีกอันไปเอาอันไป
ไป
เลย
เฮ้ยแมกมาผลพริกคือ
เฮ้ย อู้ขอหน่อยได้ไหมอันนี้เอ้ยพี่ขอกินได้ไหม แมกมาดีปะ
ได้เอาไปเลยผมไม่เอา
แมกมาดีไหม
แมกมาก็ถือว่าใช้ได้แต่ถ้ามันฟาร์มไม่ดีเดี๋ยวผมค่อยซื้ออันใหม่ให้พี่ก็ได้ ไม่เป็นไร
เอางี้สายฟ้ากับอันนี้อันไหนดีกันล่ะ
แต่ที่ผมแนะนำนะคือสายฟ้าเพราะว่าผมชอบมาฟาร์มบนเนี่ยมาฟาร์มไอ้บอสที่โหดมาก
แล้วบินยังไงวะสายฟ้าบินได้ด้วยเหรอ
สายฟ้ามัน warp ได้ warp ข้ามเกาะได้แต่ว่าส่วนมากมันจะทะลุ map
กดตัวอะไร
สายฟ้ากด F ทะลุ map แต่ว่าพี่อยากกดเลย
นี่ไงไม่ทะลุนะ
ไม่ทันละ ไม่ถ้ามันไกลเกินไปพี่ทะลุแน่นอน
โอ้
นั่นไงผมว่าแล้ว
เฮ้ยทะลุ map โอ้โอ้ว่า what the fucking shit โอ้กูตายแล้วแมกมาตกบนนี่
<laughs> น่าจะตก
ตกหมดเลยเหรอ โอ้โหจบเลยกล้าจะแจกคนดู โอเคเลเวล7แล้วครับไปฟาร์มต่อเนี่ยกันเลเวล7
เดี๋ยวผมมี trick ดีๆ
ยังไงวะ
พี่เนิร์ดยังไม่ออกพี่เนิร์ดน่าจะฟาร์มตรงเกาะบนท้องฟ้า
คือ
งั้นเดี๋ยวผมให้พี่ฟาร์มระดับ god เลยละกันโดยการที่ว่าเดี๋ยวผมจะให้พี่ลองฆ่าบอสแต่ว่าบอสนี่พี่น่าจะตีมันเข้านะผมว่าตีไม่เข้าแน่นอน
ได้
ต้องตี monster กระจอกกระจอกก่อนพี่
อ่ะมาพี่อยากบวกอยู่ตรงไหน อยู่ไหนกันอยู่ตรงไหน
โอเคพี่เนิร์ดไม่อยู่
เองอยู่ไหนอะ
พี่ warp มาเกาะท้องฟ้าเลยพี่กด F อะถ้ามัน ลองกดตรงน้ำอะตรงที่มันเป็นน้ำตกอะพี่
ได้มาแล้วถึงแล้วกูถึงแล้วกูถึงแล้วกูถึงแล้ว อยู่ข้างบนเลย
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวผม ค่อย warp ไปแล้วกันแล้วพี่โอนอะกด C แล้วก็กด Z กด X ไปรัวๆเลยกด skill X ไม่มี cooldown
เท่าไหร่นะ x x กับ c ใช่ไหม
อ่ะฮะ
x ใช่ไหม x แล้วก็ c อ๋ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ค่ะกดเออใช่กด X มันรัวๆเลยพี่
โอเคสวยงาม
มันไกลมาก ถ้าพี่จะได้วิว พี่ต้องหาแนวตรงพี่หาแนวตรงแล้วก็ใช้
เฮ้ย
skill ผลสายฟ้าเลย แล้วถ้าพี่เวลเยอะขึ้น
ใช่อยู่
<laughs> พี่เนิร์ดเกิดมาชัดเลย
นี่ไง
พี่เนิร์ดเวลเท่าไหร่แล้วพี่ เวลเท่าไหร่แล้ว
โอ้เลเวล 18แล้วเว้ยโคตรเร็วโคตรเร็วแล้วตันเท่าไหร่อะครับเกมนี้
ตัน5,000ผมตันแล้ว
โอเคตัน5,000กูนี่บอกเลยว่ากูนี่กระจอกงอกง่อยมากๆเลย ใช่ไหม
ผมแนะนำถ้าเวล400เดี๋ยวผมจะไปแนะนำพี่ฟาร์มอันนึงคือถ้าพี่ตีทีนึงน่าจะเวลขึ้นเป็นเวลขึ้นแบบเยอะอยู่ พี่เนิร์ดเวล 163โอเค
นี่ไงโหดเลย อันนี้คือเป็นที่ปั๊มที่ฟาร์มที่ดีใช่ไหม
มันไม่ใช่ที่ดีที่สุดแต่ว่าที่ดีที่สุดเดี๋ยวผมแนะนำแต่ว่าพี่ต้องเวลเยอะกว่านี้ ถ้าเป็นพี่เนิร์ดแล้วก็พี่เนิร์ดตามผมมา
โอเคสวยว่ะชิวๆเลยว่ะ
พี่เนิร์ดเห็นไอ้บนเขาดำๆปะแล้วเดี๋ยวพี่เนิร์ด
มา
warp ไปตรงนั้นเดี๋ยวผม
คุณดูครับเดี๋ยวผมทำการฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะฟาร์มไปเรื่อยๆจนแบบชิวๆไปก่อนแล้วกันนะครับผมจนถึงเลเวล100เดี๋ยวเราจะทำการมาอัดต่อนะครับผมโอเคขอเร่ง speed คลิปก่อนนะจ๊ะ โอเคนะครับผมก็คือว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ฟาร์มมาพอประมาณนะคนดูครับก็คือแบบชิวๆอ่ะตรงนี้นะครับผมตรงเกาะสกายเปียนะครับผมด้วยผลโกโรโกโรนั่นเองนะครับผมซึ่งผมคิดว่ามันเป็นผลที่ค่าจะฟาร์มดีนะฮะ คือเรายืนอย่างเงี้ยคนดูผมมาฟาร์มตั้งแต่เลเวลน้อยมากๆจนถึงตอนนี้ดูดิคนดู คือเลเวล100แล้วแป๊บเดียวเองนะฮะคือแบบเป็นการฟาร์มที่ค่อนข้างจะ easy และโคตรแบบ fucking ดีมากๆเลยก็ว่าได้นะคนดูครับก็อย่าลืมแบบทำตามผมก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าใครมีสายฟ้าเนาะเนี่ยคือมันดีมากๆนะครับผมโอเคถ้ายังไงเนี่ยวันนี้เนี่ยผมอาจจะไลฟ์สดเกมนี้ด้วยนะฮะใครอยากจะเข้ามาดูก็ได้นะครับผมอาจจะแจกผลด้วยนะครับผมยังไงก็ นั่นแหละนะครับคนดูครับ ก็เข้ามาดูกันได้นะจ๊ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด subscribe ได้แชร์ด้วยและถ้าเกิดแอดมินเข้ามาดูก็ขอโยรูวีทูด้วยได้ไหมอ่ะแบบโกงๆอะไรอย่างเงี้ย สลักชื่อ KingNONKD ด้วยอะไรเงี้ยเฟี้ยวจะจ้าดบอกเลยนะฮะแล้วเร็วๆนี้นะครับผมจะมีเสื้อใหม่สำหรับช่องเราแน่นอนนะครับผมโปรดติดตามรับชมไว้กันได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะคนดูบ๊ายบายครับผมขออนุญาตไปฟาร์มแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าเลยจะได้เท่าไหร่นะครับบ๊ายบายครับ
I won't let time let it go.